แต่ความรักคือ
Girls across the nation, I eat this up. Babe, I know that it's you. Love, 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 love.
ของพวกเรานะคะจะมานำเสนอในหัวข้อ The Leadership and Culture Working Group ค่ะ มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวกองแก้วทองคำค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสวิทย์โคตรสีเขียวครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายวัชเรศ พงษ์ขมังครับ
สวัสดีครับ ผมนายอานันต์ธรรมวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวกิติยาถมปัดค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาว Suwanna Champasak ค่ะ
สวัสดีครับ นายพงษ์พิทักษ์รัตนภักดีครับ
สวัสดีครับ นายณัฐสิทธิ์วราวิสิทธิ์ครับ
และผมนายรัชศักดิ์นีเลยนาคครับ
ครับ เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงว่าความเป็นผู้นำกับการทำงานเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งความเป็นผู้นำและการพัฒนาการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเนี่ยมีความสำคัญในการปฏิรูปนะครับ สภาพแวดล้อมทางการเรียนรู้ การเปลี่ยนแปลงของการเรียนการสอนนะครับ การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ การประเมินผล และการอภิปรายนะครับ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ถ้าหากปราศจากการทำงานเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอาจจะหมายถึงการปฏิรูปหรือการพัฒนานะครับ ที่อยู่ในกระบวนการวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะเป็นการทำงานนะครับ และการจัดการขององค์กรที่สมบูรณ์แบบนะครับ ต่อไปเราก็มาดูที่มาและความสำคัญนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งปัจจัยหนึ่งนะครับที่ส่งผลอย่างยิ่งในการจำแนกนะครับความสำเร็จของโรงเรียนในแต่ละเขตพื้นที่นะครับ ซึ่งมันก็จะคือความแข็งแกร่งทางด้านความเป็นผู้นำนะครับความแข็งแกร่งทางด้านความเป็นผู้นำมันเกี่ยวข้องอะไรยังไง หากนะครับโรงเรียนไหนนะครับที่มีความเป็นผู้นำสูงนะครับเราจะสามารถนำนวัตกรรมนะครับมาใช้ในโรงเรียนได้ และครูนะครับที่อยู่ภายในโรงเรียนก็จะสามารถนำนวัตกรรมที่ได้คิดค้นมานะครับไปสอนในห้องเรียนนะครับ และก็ท้ายที่สุดเนี้ยก็จะทำให้เด็กนะครับประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าเราสามารถนำเอาแนวคิดหรือว่า วิสัยทัศน์เนี่ยนำมาใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูว่าผู้นำทางการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คืออะไรนะครับ ผู้นำทางการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นหนึ่งขั้นที่อยู่ในการเรียนรู้ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เป็นการเรียนรู้ที่มีความเจริญก้าวหน้าสูงนะครับ สูงมากนะครับ ดังนั้นความเป็นผู้นำจึงมีความจำเป็นนะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าใน ทุกระดับของการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนนะครับ หรือแม้แต่ในชั้นเรียนนะครับ คณะ คณะมหาวิทยาลัยอย่างนี้นะครับ ก็จะมี ผู้นำในแต่ละขั้นนะครับ ในการทำงานอยู่นะครับ ซึ่งความสำเร็จของแต่ละสถาบันการศึกษาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการจัดการของผู้นำในแต่ละสถานศึกษานะครับ แล้วก็ ธุรกิจนะครับ ธุรกิจ ท้องถิ่นโรงเรียนนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งชุมชนนะครับ ก็ตระหนักถึงวิสัยทัศน์นี้ เพราะว่าจำเป็นมากเลยนะครับ ที่จะต้องได้การจัดการที่ดีจากผู้นำ นะครับ เราทำอะไรก็ตามแต่นะครับ อันดับแรกเลย ก่อนที่เราจะนำไปใช้จริง เราต้องมีการฝึกอบรมและการพัฒนานะครับ เพื่อให้ก้าวสู่การเป็นโรงเรียนชั้นนำนะครับ โดยมีการสนับสนุนนะครับ สนับสนุนและการสร้างแรงจูงใจที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะลักษณะต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการบอกการทำการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะก็คือผู้นำมีหน้าที่พัฒนาผู้เรียนพยายามที่จะผสมผสานเทคโนโลยีในการเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะครูจะเป็นคนช่วยบอกนักเรียนว่าตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะส่งเสริมให้ผู้เรียนเอาบทบาทความเป็นผู้นำนะคะมาใช้ในการเรียนรู้นะคะแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีในการเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยส่งเสริมความสุขสบายให้แก่ครูผู้สอนนะคะและผู้สอนสามารถเอาไปพัฒนาในวิชาชีพได้อีกด้วยนะคะต่อไปก็จะเป็นการสังเกตตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอแล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะจากข้างต้นนะคะจะเห็นได้ว่าผู้นำการศึกษานะคะมีหน้าที่สำคัญในการสวมบทบาทสร้างความสามารถสำหรับการเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะแล้วก็จะมีความสำคัญมากในการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะผู้นำการศึกษาจะต้องทำงานร่วมกับผู้บริหารและอาจารย์ผู้สอนนำไปสู่การสร้างสิ่งแวดล้อมในการเรียนรู้ที่มีความแตกต่างในวิชาชีพและภาวะความเสี่ยงและความสำคัญของการทำงานร่วมกันพร้อมด้วยแนวทางที่การศึกษาให้สำคัญโดยมุ่งในการส่งเสริมพัฒนาอย่างกว้างขวางของผู้เรียนให้เรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะจะมีเป้าหมายเกี่ยวกับหนึ่งนะคะปิดความแตกต่างด้านความสามารถค่ะต่อไปก็จะเป็นการสร้างหลักสูตรการศึกษาและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะเอามาใช้ในการเรียนรู้ด้วยนะคะต่อไปก็จะเป็นสนับสนุนและดำเนินการที่เหมาะสมในการพัฒนาวิชาชีพค่ะต่อไปก็จะเป็นการสร้างและสนับสนุนเป็นรายบุคคลที่มีการเรียนรู้และชื่นชอบในวิชาชีพใดนะคะเราเป็นผู้สอนนะคะเราก็ต้องเข้าไปบอกเขาว่าเนี่ย เราต้องให้เขาหาให้เจอค่ะว่าเขาชอบวิชาชีพอะไรแล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็เพื่อให้มั่นใจว่าการประเมินผลในการศึกษาเนี่ยสะท้อนให้เห็นการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มากน้อยเพียงใดนะคะ ค่ะเมื่อการพัฒนาของโรงเรียนและเทคโนโลยีมาบรรจบกันนะคะจะแสดงให้เห็นได้ว่าพฤติกรรม วิกฤตการขาดภาวะผู้นำและการพัฒนาโรงเรียนไปสู่การเจริญเติบโตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อมาสนับสนุนให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้นะคะก็จะมีการทำงานร่วมกันกับผู้นำการบริหารสมาชิกในสังคมแล้วบุคคลเหล่านี้นะคะก็จะมาช่วยกันร่วมมือกำหนดระเบียบการการใช้เทคโนโลยีที่สะท้อนให้เห็นความต้องการภายในประเทศค่ะ ผลกระทบการพัฒนาของโรงเรียนนะคะโรงเรียนจะได้รับการพัฒนาแล้วนะคะก็จะมีการทำงานร่วมกันระหว่างสมาชิกภายในโรงเรียนนะคะแล้วมันก็จะกลายเป็นไกด์นะคะสำหรับ สมาชิกทุกคนในโรงเรียนนะคะการพัฒนาโรงเรียนนะคะจะมีโครงสร้างหลักสูตรที่เกิดจากองค์ประกอบต่างๆนะคะก็จะเป็นประกอบไปด้วยปรัชญาอุดมการณ์พิธีการแล้วก็ค่านิยมนะคะแล้วก็การแบ่งมาตรฐานแล้วก็การ เปลี่ยนแปลงที่มีความสำคัญทางสังคมนะคะ การพัฒนาการเรียนรู้ในโรงเรียนเนี่ยค่ะที่พบว่ามีการใช้ความคิดสร้างสรรค์และการใช้นวัตกรรมในการเรียนรู้นะคะจะ มีการทำงานเป็นกลุ่มด้วยนะคะก็จะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในการเรียนรู้มากกว่าโรงเรียนที่ไม่ได้ใช้นะคะ
ตามที่สมาคมโรงเรียนเอกชนแห่งชาตินะครับได้ปรับความคิดและกำหนดระดับความเสี่ยงขึ้นมา และในทุกระดับความเสี่ยงนั้นนะครับจะเน้นในการส่งเสริมให้ตัวผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนนะครับได้สำรวจข้อผิดพลาด โดยเพื่อที่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นเพื่อเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้การทำงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอนนะครับ ในส่วนของผู้นำทางด้านการศึกษาได้กล่าวว่าต้องการที่จะจัดเตรียมสภาพแวดล้อมให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึก ใส่ใจและมีกำลังใจในการเรียนรู้และนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ โดยการส่งเสริมที่ทำให้เด็กได้มีความพร้อมในการเรียนรู้และไม่กลัวความผิดพลาดจะช่วยให้เด็กสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองโดยในการศึกษาจะต้องมีสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อใช้ในการสร้างประสบการณ์หรือ ให้เด็กได้เรียนรู้จากการผิดพลาด แต่อย่างไรการส่งเสริมโดยให้มีความเสี่ยงที่เหมาะสมนั้นจะต้องมีการทบทวนทางด้านกระบวนการศึกษาก่อนรวมถึงผลกระทบต่างๆของการประเมินและการตรวจสอบโดยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากการสนับสนุนจากฝ่ายบริหารที่ใช้ใน การปฏิบัติการในชั้นเรียนนะครับ
สำหรับผู้ปกครองที่ได้รับการศึกษาจากรุ่นก่อน มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ผู้นำทางการศึกษาที่จะเปลี่ยนแปลงการรวมสังคมของโรงเรียนไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ในกระบวนการของการปฏิรูปโรงเรียนและการใช้นวัตกรรม คำแนะนำจะช่วยสะท้อนผลด้านความเป็นผู้นำและการพัฒนาการทำงานกลุ่มภายในองค์กร ในขณะที่พยายามทำความเข้าใจเพื่อตระหนักถึงความจริงที่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบมากกว่าผลกระทบแต่ละส่วน โดยไม่ต้องมีผู้นำที่มีประสิทธิภาพและการสนับสนุนการพัฒนาเพื่อเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่ยากจะบรรลุผลสำเร็จหากคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ หลักการ ความเป็นผู้นำต้องมีการแบ่งงานให้เหมาะสม ซึ่งมันจะสะท้อนให้เห็นถึงความคิดที่ว่าทุกคนในโรงเรียนจะต้องแบ่งปันความรับผิดชอบการเป็นผู้นำและการสร้างวัฒนธรรม และพยายามที่จะบอกไปยังทุกหน่วยงานรวมทั้งครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ความเป็นผู้นำและวัฒนธรรมต้องเปิดใจกว้างและจะต้องรวมผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมด ให้ความสนใจกับมุมมองที่แตกต่างและได้รับประโยชน์จากความหลากหลายที่มีอยู่ในปัจจุบัน ความเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มักจะมุ่งเน้นไปที่อนาคตโลกที่นักเรียนจะได้ใช้ชีวิตการทำงานและพยายามที่จะพัฒนาประสบการณ์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและพยายามที่จะเตรียมนักเรียนของพวกเขาให้ดีขึ้นในอนาคต การเป็นผู้นำต้องให้การสนับสนุนมันเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้นำในการให้บริการการสนับสนุนทั้งครูผู้สอนและนักเรียนเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาได้สิ่งที่พวกเขาต้องการเพื่อความสำเร็จในการเตรียมความพร้อมของนักเรียนในปัจจุบันเพื่อวันพรุ่งนี้
ขั้นตอนความเป็นผู้นำและการพัฒนา ขั้นการกระจายภาวะผู้นำ ด้านการวางแผน มีความตระหนักถึงความรับผิดชอบร่วมกัน ครูและการศึกษามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาวิสัยทัศน์และพันธกิจ ในการลงมือทำ สำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วิสัยทัศน์และพันธกิจสามารถฝังตัวอยู่ในเอกสาร การวางแผนและการดำเนินงาน ในด้านการเปลี่ยนแปลง วิสัยทัศน์และพันธกิจ มองเห็นในเอกสารต่างๆ ของการวางแผนเชิงกลยุทธ์ มีการปรับปรุงการวางแผน การปฏิบัติงาน และการสนับสนุนของชุมชน ผู้นำให้การสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง พวกเขาให้เสียงสนับสนุน พยายามประสานความร่วมมือ และแบ่งปันทรัพยากรต่างๆ ในด้านการลงมือทำ ผู้นำให้ความช่วยเหลือในการสร้างวิสัยทัศน์ใหม่ ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ และเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการเปลี่ยนแปลง ในด้านการเปลี่ยนแปลง ชุมชนของครู นักเรียน ครอบครัว กับผู้นำ ธุรกิจ โรงเรียน มีส่วนร่วมในรูปแบบเชิงลึกมากขึ้น การสนับสนุนเป็นแรงขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพในชุมชน ขั้นมุ่งเน้นผู้เรียน การวางแผน ผู้นำเริ่มต้นที่จะหารือเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เรียนจำเป็นที่จะต้องมีสำหรับอนาคต และนำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างเป็นวิสัยทัศน์และพันธกิจ ในด้านการลงมือทำ แผนยุทธศาสตร์ นโยบาย และกระบวนการ แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในการมุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้ รวมถึงเนื้อหาและทักษะด้านต่างๆ ในด้านการเปลี่ยนแปลง ผู้นำเพื่อให้มีความมั่นใจว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไม่เพียงแต่เนื้อหาที่พวกเขาต้องการเท่านั้น ยังมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย เช่น การสื่อสาร การทำงานร่วมกัน ความคิดสร้างสรรค์ การสร้างสรรค์นวัตกรรม และการคิดอย่างมีวิจารณญาณค่ะ
ค่ะในขั้นที่สี่นะคะการสร้างความไว้วางใจและความปลอดภัยต่อสภาพแวดล้อมนะคะโดยการนำนโยบายข้อปฏิบัตินำมาวางแผนเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นในองค์กรค่ะสำหรับขั้นที่ห้านะคะการสร้างกลุ่มวิสัยทัศน์เริ่มต้นจากการระดมความคิดวางแผนและประชุมนะคะโดยกระบวนการในการพัฒนาจะช่วยให้องค์กรเติบโตและปรับตัว รวมถึงเปิดโอกาสทางด้านวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นนะคะและในขั้นตอนที่หกนะคะการสร้างนโยบายและการปฏิบัติการของโครงสร้างนะคะสอดควรสอดคล้องกับวิสัยทัศน์เพื่อตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ค่ะขั้นที่เจ็ดนะคะการสร้างสภาพแวดล้อมของนักเรียนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะและขั้นที่แปดคือคู่มือการสนับสนุนและการบริหารองค์กรรวมถึง Big Project นะคะเป็นการวางแผนเพื่อเสริมสร้างทักษะการจัดการโดยผู้นำจะต้องมีทักษะและมีแผนการดำเนินงานที่เหมาะสมค่ะและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่เก้านะคะนักเรียนมีความกระตือรือร้นในยุคการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และแหล่งการเรียนรู้นะคะคือการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนค่ะ
ครับส่วนคำถามที่สำคัญนะครับคำถามต่อไปนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความคิดและอภิปรายเกี่ยวกับความเป็นผู้นำและการพัฒนาขององค์กร การตอบโต้และการตัดสินใจจะสะท้อนให้เห็นถึงการกระทำในปัจจุบัน ความจำเป็นในความสามารถของผู้นำและพัฒนาซึ่งมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่กำหนดไว้ในอนาคตครับ ส่วนนโยบายที่ต้องคำนึงถึงนะครับ เมื่อคำนึงถึงความเป็นผู้นำภายในโรงเรียนหรือภูมิภาคและการพัฒนาพิจารณาอย่างครอบคลุมนะครับ มีดังนี้ หนึ่ง ประสบการณ์ที่ได้รับจากนโยบาย สอง สิ่งที่ควรลบออกจากนโยบาย สาม อะไรคือสิ่งที่ต้องมีและต้องเพิ่มสร้างสิ่งแวดล้อมในนโยบายครับ
ครับผมและต่อไปก็เป็นตัวอย่างโรงเรียนที่มีความเป็นผู้นำนะครับผมโรงเรียนแรกที่จะมาเป็นตัวอย่างก็คือโรงเรียน Spirit Lake นะครับผมที่อยู่รัฐไอโอวานั่นเองครับ ก็ นักเรียนของโรงเรียนนี้นะครับ มีการพัฒนาความคิดที่สำคัญนะครับ แล้วก็การทำงานร่วมกันและ ทักษะความเขาเรียกว่าอะไรการแก้ปัญหาในสภาพแวดล้อมที่ แบบสหวิทยาครับ แล้วก็ผู้บริหารและครู ที่สอนอยู่ในโรงเรียนนี้นะครับ ช่วยกันก่อตั้ง ให้เป็นสถาบันหลักนะครับ แล้วก็วิชาหลักนะครับ ก็มีการสอนด้วยก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษครับสำหรับโรงเรียนต่อไปนะครับ ก็คือโรงเรียนประถม เอ แอล Stanback ครับ อยู่ที่ Hillsboro รัฐนอร์ทแคโรไลนาครับ โรงเรียนนี้นะครับสามารถสร้างความประทับใจให้กับ นักเรียนได้นะครับ ก็คือมุ่งเน้นไปที่ การเรียนการสอนของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประสบความสำเร็จในการพัฒนานักเรียนให้พร้อมสำหรับ เข้าวิทยาลัยแล้วก็ประกอบอาชีพครับ ครูของโรงเรียนนี้นะครับ จะถือว่าเป็นมืออาชีพและได้รับอิสระในการแนะแนวทาง ให้นักเรียนนะครับ ผ่านการทำงานเป็นทีมและการทำงานร่วมกันนั่นเอง ด้วยความช่วยเหลือของผู้ปกครองและสมาชิกภายในชุมชนนะครับ ได้สร้างวัฒนธรรมของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นศูนย์กลางในการรู้เท่าทัน ความรู้เกี่ยวกับ โลก สังคม สุขภาพ และก็ความรู้ด้านเทคโนโลยีครับ
การวางแผนในการบริหารการเปลี่ยนแปลง สร้างเอกลักษณ์ร่วมกับชุมชนทั้งภายในและภายนอก ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ มีความคืบหน้า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และมีผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้เรื่องการเป็นผู้นำนะคะ และก็การทำงานเป็นกลุ่มนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์อนุชาโสมาบุตรนะคะที่ให้คำแนะนำในการทำงานในครั้งนี้ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แต่ความรักคืออะไร
Hey ฮะ อ่ะความรัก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  Hey ฮะ Hey ฮะอ่ะความรัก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 